นักเรียนทั้งหมดพนมมือรอ ปรัชญาของโรงเรียน วินัยเดช เดชคุณธรรม
เน้น
เดช คุณธรรม อันตระของโรงเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ พวกผู้คุณธรรม ผ้าพุกจา อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ยนยนยนย่า มีว่าหลับหนา สงสารบรรดาเด็กกว่าลำนำ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณครู